สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านด้วยนะครับผมกลับมาพบกับช่องอ้ายพาเพลินนะครับ ก่อนจะรับชมคลิปวิดีโอรีวิววัตถุมงคลนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตาม กดถูกใจกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องอ้ายพาเพลินด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับเอาวันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพามาชมวัตถุมงคลหลวงปู่สมานสุธัมโม รุ่นรวยทางเดียว จีวรลายผ้าไหม รุ่นแรกนะครับ รุ่นแรกยังไงก็น่าเก็บแน่นอนนะครับ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมจะแกะให้ชมกันนะครับ ไม่รู้ว่าจะแกะหมดหรือเปล่านะครับ อาจจะมี EP ที่ 2 นะครับ เดี๋ยววันนี้จะพามาชมกันนะครับ การันตีโดยคุณป๋องสุพรรณการันตีนะครับ รับรองมาตรฐานจากสถาบัน ACI นะครับ ผู้จัดสร้างโดยเจมส์รัตนะนะครับ ลงยาโดยสมงคลศิลป์สุดจัดเลยนะ ถือว่าสุดๆเลยนะครับ รุ่นนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูงานจริงกันว่าสวยขนาดไหนนะครับ ก็รุ่นนี้ก็มีพิธีพุทธาภิเษกเมื่อวันที่ 8 พฤศจิกายน 2566 นะครับณเวลา 13นาฬิกาจุด00 นนะครับ ที่วัดประดู่พระอารามหลวงนะครับ ก็มีพระเกจิร่วมปลูกเสกในวันนั้นก็ 6 รูปด้วยกันนะครับ นี่ปลูกเสก2วาระด้วยนะทุกคน รุ่นนี้นะครับปลูกเสก2วาระนะครับ วันที่ 8 ก็จะเป็นวาระที่ 2 นะครับนี่การันตีโดยป๋องสุพรรณนะครับ การันตีโดยป๋องสุพรรณการันตีนะครับนี่ก็ต้องออกมาต้องสวยแน่นอนวัตถุมงคลรุ่นนี้นะครับ แล้วอีกอย่างก็คืองานลงยานะครับ ก็เป็นของสมงคลสิทธิ์เนาะก็รู้ๆอยู่แล้วนะครับว่าทีมงานนี้ลงยาค่อนข้างที่จะมีฝีมือเลยทีเดียวนะครับมาเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเดี๋ยวผมจะแกะให้ชมกันนะครับ อาจจะมี EP ที่ 2 นะครับ เนื่องจากแพ็กเกจจิ้งของกล่องนะครับ ที่บรรจุเหรียญนะครับทำมาอย่างดีเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาชมกันนะครับน่าเก็บน่าสะสมมากนะครับ เดี๋ยวผมแกะแล้วท่านใดสนใจเนื้อไหนรายการไหนนะครับ แจ้งมาได้เลยนะครับ แจ้งมาได้เลยนะครับลุ้น2พิมพ์ด้วยนะครับ แล้วอีกอย่างสร้างน้อยนะครับ จุดประสงค์เพื่อสมทบทุนสร้างกุฏิหลังใหม่ให้กับหลวงปู่นะครับ ที่พักสงฆ์เขายางหักจังหวัดราชบุรีนะครับหนึ่งลังจะมี2พิมพ์นะครับ4บล็อกหลังยัน2หลังยันนะครับ4บล็อก 2 ยันนะครับ2ยันจะมี2ยันด้านหลังนะครับจัดสร้างแค่89ลังเท่านั้นนะครับ นี่ ในลังก็จะการันตี4เหรียญนะครับเดี๋ยวจะมาดูกันว่ามี4หรือเปล่านะครับหน้ากากทองคำ2อ้าว ใครอยากได้นะครับหน้ากากทองคำนะครับรีบทักมาเร็วๆนะหลังจากที่ชมคลิป วิดีโอเสร็จนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดให้ชมกันก่อนเลยหน้ากากทองคำไม่รู้จะเปิดเจอเมื่อไหร่นะหน้าทองคำแต่จะมีใบเซอร์เดี๋ยวจะขอแกะดูใบเซอร์เลยนะครับแล้วก็นวะ8เหรียญชนวนพิเศษอีกมากมายนะครับแล้วก็มีเซอร์ไพรส์ด้วยนะครับมา แกะเลยนะครับ งานดีๆอย่างนี้พิธีดีๆอย่างนี้ผมชอบนะครับ พิธีดีๆอย่างนี้ผมชอบต้องบอกเลยนะครับ เจริญพรผมไปส่งเลี่ยมอยู่นะเดี๋ยวรอเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ครั้งหนึ่งเจริญพรรุ่นแรกนะครับของหลวงปู่สมานนะครับศิษย์ หลวงปู่สุขวัดกาหลงนะครับ หลวงปู่สุขหลวงพ่อสุขวัดกาหลงนะครับ นี่โอ้โหดูแพ็กเกจจิ้งนะครับนี่ เป็นกล่องแบบนี้เลยนะครับนี่ท่านใดได้ไปนะครับจะมี ประวัติโอ้โหดู เอาไปอ่านกันนะครับด้านหลังนะครับมีประวัติด้วย ด้านข้างก็บอกชื่อรุ่นนะครับ สองข้างเลยนะครับด้านหลังจะเป็น ประวัติโดยย่อนะครับ ถ้ายาวนะครับที่เขาบอกว่าประวัติโดยย่อนี่ถ้ายาวก็คงจะไม่พอนะครับกล่องนี้นะ นี่ด้านหน้า อุ้ยสวยมากนะครับเก็บคนละองค์สององค์นะทุกคนมีแค่ลังนี้นะ ลังต่อไปเดี๋ยว อาจจะหามาอีกนะ นี่ น่าเก็บมากนะครับถ้ามีโอกาสได้เก็บเดี๋ยวผมจะเก็บมาอีก ใบเซอร์อยู่นี่นะแกะให้ชมกันเลยนะใบเซอร์ นะต้องมีสองสิหน้ากากทองคำอ่ะ นะครับ นี่ แพ็กเกจอย่างดีเลยนะครับนี่ท่านจะได้แบบนี้เลยสวยหรูอลังการมากนะครับ อันนี้รายการสัมมนาคุณเดี๋ยวแกะสัมมนาคุณกันก่อนนะครับไม่รีบไม่รีบนะครับ แต่น่าจะมี EP ที่2 <laughs> นะน่าจะมี EP ที่2นะทุกคน เพราะว่าเป็นกล่องอย่างเงี้ยนะครับ หาที่เก็บน่าจะไม่เพียงพอนะบนโต๊ะผมนะครับเพราะว่าเขาเป็นกล่อง ทำมาเป็นกล่องแบบเนี้ยนะครับ ดูมีมาตรฐานมากนะครับนี่ โอ้โหเห็นแล้วอยากแกะมากเลยนะครับ อยากแกะ มารายการแรกเป็นรายการสัมมนาคุณเขาให้อะไรมานะ อ๋อต้องดันออกนี้นะทุกคนดันออกนี้นี่ ทุกใบนะครับจะมีบอกรายการเนื้อนะครับ ว่าเป็นเนื้ออะไรนะครับ เหรียญหล่อพิมพ์เรียบจัดสร้าง100 เหรียญนะครับ นี่เหรียญหล่อ เหรียญหล่อนะครับเก็บได้นะครับผม สุดแล้วนะครับต้องบอกเลย หลวงปู่สมานเนี่ยนะครับ เป็นลูกศิษย์หลวงพ่อสุขวัดกาหลงนะครับ เหรียญหล่อนะครับนี่จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับเหรียญหล่อของแท้จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ และอีกอย่างก็ต่อพิเศษซะด้วยนะครับ เลข33ซะด้วยนะครับ อ่ะ เก็บก่อนเลยนะครับเดี๋ยวเอาไปเลี่ยมนะครับ นี่ เปิดมาก็จะเจอแบบนี้นะครับ หลายท่านสอบถามมาเมื่อไหร่อ้ายพาเพลินจะแกะนะครับ เริ่มโมโหแล้วนะ อ่ะแกะแล้วนะครับนี่ ฝากกดติดตามด้วยนะครับอีกอย่างก็ฝากกดติดตามด้วยแกะให้แล้วนะครับนี่ แต่ยังแกะไม่หมดนะตอนนี้นะครับเดี๋ยวชมไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวก็หมด <laughs> ก็ขอขอบพระคุณมากนะครับที่กดติดตามกดถูกใจให้นะครับผมขอขอบพระคุณอย่างยิ่งเลยนะครับถ้าไม่มีท่านก็ผมก็คง ไม่สามารถที่จะเอามา รีวิวกันได้แบบนี้นะครับเพราะว่าทุกท่านนะครับที่เป็นแรงกำลังใจนะครับให้ผมตลอดเสมอมานะครับไม่ว่าผมจะโดนโกงนะครับ ก็ต้องขอขอบพระคุณมากนะครับโดนโกงโดนอะไรมานะครับกว่าจะผ่านอุปสรรคมาได้นะครับ กว่าพี่ FC จะกดติดตามผมหมื่นกว่าท่านนะครับผมก็ ใช้เวลาก็ค่อนข้างนานนะครับ มา เหรียญต่อไปนะครับเหรียญหล่ออีกไหมเนี่ยเหรียญหล่ออีกไหมเนี่ย ปั๊บ เหรียญหล่อนะครับอ๋อเขาแถมให้เฉพาะเหรียญหล่อเนาะ อ๋อเขา คนละพิมพ์กัน อันนี้ก็จะเป็นพิมพ์ขอบนะครับ ขอบรวยทางเดียวสาธุขอให้เป็นสมอย่างชื่อรุ่นโดยเถิดนะครับท่านใดที่เช่าบูชาไปนะครับ ได้ปุ๊บรวยปั๊บนะครับผม เลข72นะครับต่อพิเศษด้วยนะครับโอ้โหเหรียญหล่อ สร้าง100เหรียญนะครับ อ้าวสร้าง100แสดงว่าเขาไม่ได้สร้างแค่98แล้วเนี่ย ก็ต้องเป็น100ก็ต้องเป็น100ลังสิเนาะ อ่ะนี่นะครับก็ถือว่ายังน้อยนะครับด้านหลังนี่เห็นไหม มาดูใบเซอร์กันนะครับโอ้โหดู มาดูใบเซอร์กัน เหนียว ขอให้ได้ เด็ดๆเถิดนะครับขอให้ได้เด็ดๆเถิดนะครับหลังนี้ก็ได้ร่วมทำบุญมานะครับ เอาแล้ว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  มันก็ไม่เซอร์ไพรส์อะเนาะ อ่ะต้องพลิกก่อน นี่ จะได้อะไรครับผมมาลุ้นกันนะครับ โอ้โหพื้นแดงมา พื้นแดงมานะครับ พื้นแดงมานะครับ หน้ากากทองคำมาครับผม เอามาลุ้นเลขกันนะครับ เนื้อเงินหน้ากากทองคำลงยาแดงนะครับ หน้า หลัง เรืองแสงนะครับเรืองแสงเสียด้วยนะครับผม นัมเบอร์8นะครับเลข8ซะด้วยนะครับโอ้โห มา ปั๊บ นี่โอ้โห เลข8อยู่นี่เองนะครับ นี่ ได้เนื้อเงินหน้ากากทองคำ ลงยาแดงนะครับหน้าหลังเลยนะแล้วก็ เรืองแสงด้วยนะครับ สร้าง9เหรียญนะครับสร้าง9เหรียญได้ เลข8นะครับโหอยากจะดูเหรียญจริงกันแล้วนะครับอยากจะชมเหรียญจริงแต่ไม่รู้อยู่กล่องไหนเขาไม่ได้ ชี้เป้ามาให้เลยอะ โอ้โหทีนี้ก็ต้องแกะหาแล้วทีนี้ ทีนี้ก็ต้องแกะหาแล้วนะครับทีนี้ อ่ะอีกใบหนึ่งเดี๋ยวหาใบเซอร์อีกใบหนึ่งนะ นี่ เฉพาะเหรียญนี้ก็ น่าจะเกือบหมื่นแล้วนะครับนี่ พร้อมใบเซอร์ด้วยนะครับ น่าจะเกือบหมื่นแล้วนะเหรียญนี้อ่ะ ถ้าลงยาแดงไงก็แรงแน่นอนนะครับเดี๋ยวผมหาอีก ใบหนึ่งอยู่ไหนนี่เดี๋ยวผมหาใบเซอร์อีกใบหนึ่งนะครับ เอาอีกใบหนึ่งไม่มีนะเดี๋ยว อ๋ออยู่นี่อยู่นี่ ตกใจหมดนะครับเดี๋ยวมาดูใบเซอร์ก่อนนะครับผม มาชมใบ เซอร์ก่อนนะเดี๋ยวจะแกะให้ชมกันนะครับ มา เหรียญนี้จะได้อะไรนะครับ แดงๆเลยทีเนี้ยเห็นเลยเมื่อกี้เอ้า ครับลงยาแดงอีกแล้วนะครับโอ้โห เนื้อเงิน หน้ากากทองคำ ลงยาพื้นแดง ขอบน้ำเงิน หลังลงยายันเรือนแสง เลข9ครับผมโอ้โห มาแล้วไงมาแล้วไงเลข9อยู่ลังนี้นะครับโอ้โหลังเทพแน่นอนนะครับโอ้โหอย่างนี้เปิดสนุกแน่นะครับงานนี้เปิดลุ้นสนุกแน่ได้ร่วมบุญด้วยนะครับผม ยังไงก็ร่วมบุญแล้วนะครับโอ้โหสาธุนะครับหลวงปู่นะครับที่เมตตานะครับ ให้เลข8เลข9มานะครับโอ้โห หนักใจอีกแล้วทีเนี้ยนะครับ จะปล่อยดีไม่ปล่อยดีนี่แน่ <laughs> นะครับหนักใจอีกแล้วนะครับมาเดี๋ยวมาดูเหรียญจริงกันนะครับไม่รู้จะอยู่รังไหนนะ จะเปิดแตกใน EP แรกนะครับ เนื้อเงินจะแตก EP แรกหรือว่าจะแตก EP 2 มาชมกันนะครับมาเดี๋ยวเริ่มแกะแล้วผมจะแกะใส่อะไรเนี่ยนะครับแบบเนี้ย เดี๋ยวผมแกะระหว่างแกะไปต้องคิดไปนะว่าจะทำยังไงดี เนี่ย ไม่งั้นก็จะหลงนะครับใบ รายการนี้ อ๋อเนื้อชุบกระไหลทองพ่นทรายนะครับ ดูสิโอ้โหดู เลข68นะครับ เลข68เลข68นะ นี่ แล้วผมจะใส่อะไรก่อน <laughs> นะครับอ่ะ ก็คงเก็บไว้ที่เดิม เอ๊ะทำไงดีเนี่ยเดี๋ยว อ่ะเดี๋ยวผมใส่อย่างนี้ดีกว่านะครับ เดี๋ยวผมเอาไว้บนกล่องดีกว่าเนาะ เอาไว้บนกล่องดีกว่าเอาอย่างนี้ดีกว่านะครับเดี๋ยวผมต้องถ่ายรูป ให้พี่ๆเลือกกันอีกอ่ะนี่นะครับ มา เป็นวัตถุมงคลที่น่าเก็บมาโอ้โหนี่ไง มาแล้วนะครับ มาแล้ว นี่ เรียบร้อยครับเนื้อเงินหน้ากากทองคำโอ้โหลงยา โอ้โหลงยาฉ่ำมากเลยนะครับ เดี๋ยวผมแกะ EP ต่อไปดีกว่าเนาะเดี๋ยวผม เปิดหาเนื้อหลักให้นะครับผมเดี๋ยวส่วนรายการอื่นก็คงจะแกะไม่หมดนะครับเพราะว่าผมดูแล้ว กล่องหนึ่งก็1 นาทีเลยนะครับอ่ะอันนี้หน้ากากทองคำนะครับเดี๋ยวผมแยกไว้นะ ดูแล้วก็คงจะแกะให้ชมกันไม่ได้ทุกกล่องนะเดี๋ยวผมต้อง แกะเองนะครับหลังไมค์เดี๋ยวผมจะหาเนื้อหลักๆให้ดูให้ชมกันนะครับนวะ5เนื้อเงิน4นะครับอ่ะหน้ากากทองคำแล้ว1นะครับออกแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะแกะให้ชมกันไม่หมดเนาะ ให้ชมกันคร่าวๆนะครับ รายการนี้ชนวนโบราณ ชนวนโบราณนี่ โหสวยมากอะ่ะ นี่นะครับ เลข38นะ เลขพศใครนะครับ นี่นะครับ1กล่องก็เท่า1 นาทีแล้วเดี๋ยวผมต้องแกะนะเดี๋ยว EP ถัดไปเดี๋ยวผม ให้ชมกันทุกเนื้อเลยนะครับเพราะว่าดูแล้วน่าจะใช้เวลา นะครับดูแล้วน่าจะใช้เวลานะครับ เดี๋ยวผมจะอยากจะหาเนื้อเงินหน้ากากทองคำอีกเหรียญหนึ่งให้ชมกันนะครับ ไม่รู้ว่าเนื้อเงินอีก2เหรียญจะได้เลขอะไร รายการนี้ชุบงานชุบสร้าง99เหรียญนะครับ นี่โอ้โหดู อย่างสวยเลยอะ นี่นะครับกล่องก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะทุกคน เดี๋ยวผมหาทองคำอีกเหรียญหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะโชว์ให้นะครับเดี๋ยวจะเปิดโชว์ให้ โอ้โหได้เลข8เลข9ด้วยทุกคนนะครับหนักใจอีกแล้วผม สงสัยน่าจะได้เก็บแล้วล่ะ หลวงปู่สมานนะครับ ตอนนี้ยังเป็นรุ่นแรกๆนะครับ ยังเป็นรุ่นแรก ราคายังจับต้องได้นะครับ ปั๊บนวะนี่นวะสร้าง9เหรียญทุกคน นวะสร้าง9เหรียญนะครับนี่รายการนี้สร้าง9เหรียญหมายเลข2นะครับ นวะรายการนี้ โอ้โหสวยแบบนี้นะครับ นวะ เดี๋ยวแยกเนื้อหลักไว้นะครับนวะต้องได้8เหรียญนะครับ มา เขาน่าจะใส่บนๆเนาะเมื่อกี้ เหรียญทองคำ เหรียญทองคำก็ออกรายการแรกเลย รายการนี้อันปาก้าซาตินนะครับสร้าง99นะครับ โอ้โหอย่างสวยนะครับห่วงเชื่อมด้วยนะครับ เดี๋ยวแกะแถวบนกันนะครับ น่าจะอยู่แถวบนแหละ หน้ากากทองคำ โอ้โห ชนวน ชนวนนะครับ อย่างสวยนะครับ โอ้โห ชนวน โอ้โห ชนวนเถื่อนนะครับ นี่ อ่ะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมขอแกะสักครู่นะครับ เดี๋ยวผมแกะสักครู่นะครับ เดี๋ยวจะมารีวิวต่อจากคลิปนี้เลยนะครับ เดี๋ยวต่อจากคลิปนี้เลยนะครับ ถ้าให้ผมแกะก็คงจะใช้เวลาเลยแหละนะครับ ต้องบอกเลยว่าใช้เวลา เดี๋ยวผมแกะทีเดียวเลย แล้วผมก็จะทำคลิปให้ชมกันเนาะ นี่ รายการนี้ อัลปาก้าซาตินนะครับ สร้าง 99 เหรียญนะครับ ยันนะ ยันนะ โอ้โห อย่างสวยเลยอะ คือได้ไปคุ้มแน่นอนนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดแบ่งปันให้กับพี่ๆ FC นะครับ เดี๋ยวผมต้องขอแกะก่อนนะครับ แล้วมาเจอ EP ถัดไปนะครับ ฝากกดติดตามด้วย เดี๋ยวมาเจอ EP ถัดไปนะครับ EP ถัดไปนี่ชุดใหญ่แน่นอนนะครับ เดี๋ยวแกะโชว์เลยนะครับ ทุกเนื้อเลยนะครับ ยันต์หน้ากากทองคำด้วยนะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวจะนานเกินนะครับผม คำพูดคำจาใดนะครับ ที่ไม่สุภาพนะครับ หรือผิดพลาดประการใดต้องขอกราบขออภัย ณ ที่นี้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ